ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มาดริดปลายแถวครับวันนี้ครับมาดริดปลายแถวครับก็จะมาพูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับเรอัลมาดริดให้ทุกท่านนั้นได้ฟังกันนะครับก็เปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอลกัปตันของเราครับอย่าง SergioRamos ครับก็ย้ายซบปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสัญญาถึงสองปีด้วยกันนะครับโดย SergioRamos ครับก็อำลาถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวที่รับใช้มาถึงสิบหกปีไปด้วยกันนะครับโดยวันนี้ครับเจ้าตัวครับก็อัปเดตรูปภาพแล้วก็ ข่าวสารผ่านทาง Facebook รวมถึง Instagram ของเจ้าตัวนะครับโดยเปิดเผยครับผมมีความสุขจริงๆครับที่ได้ย้ายมาปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของผมความท้าทายใหม่ และเป็นวันที่ผมจะไม่มีทางลืมเลือน ผมภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่มียอดนักเตะมากมาย ปารีสแซงต์แชร์แมงคือสโมสรที่พิสูจน์ตัวเองแล้วในระดับสูงสุด ผมต้องเติบโตต่อไปและพัฒนาขึ้นกับปารีสช่วยเหลือทีมให้คว้าถ้วยรางวัลมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับแหมก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนราชานุขาหลายคนครับ รู้สึกเศร้าใจแล้วก็ยินดีไปในเวลาเดียวกันนะครับที่ได้เห็นเอลกัปตันของเราครับ ได้เปิดตัวกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเป็นกำลังใจให้ SergioRamos ด้วยนะครับ หวังว่าเจ้าตัวครับจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและคว้าแชมป์หลายๆใบนะครับสัญญาสองปีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เจ้าตัวนั้นใฝ่หาครับเจ้าตัวนั้นต้องการด้วยนะครับเจ้าตัวก็ย้ายไปประเทศใกล้เคียงครับอย่างฝรั่งเศสนะครับก็ต้องดูต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ข่าวต่อไปครับก็แน่นอนครับว่ามีข่าวลือมาช่วงระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับริชาร์ลิสันนะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลนะครับที่คาร์โลอันเชลอตติครับต้องการดึงตัวเจ้าตัวมาร่วมทีมในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยริชาร์ลิซอนนี่ก็ติด เป็นขุนพลในศึกโคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของทีมชาติบราซิลด้วยนะครับ โดยรายงานจาก โก ดอท คอม ครับก็ระบุว่าคาร์โล อันเชลอตติครับอยากร่วมงานกับริชาร์ลิซอนอีกครั้งครับ แต่เป็นการพูดคุยเพียงข้างต้นเท่านั้นนะครับเนื่องจากนักเตะครับ ติดรับใช้ทีมชาติในศึกโคปาอเมริกาอยู่นะครับโดยถ้าเกิด มีการพูดคุยหรือว่า เจรจาอย่างเป็นทางการครับทั้งสองฝ่ายก็จะต่อไปทางของเอเวอร์ตันนะครับเพื่อพูดคุยสัญญาซื้อขายของเจ้าตัวนะครับ ซึ่งแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีนี้ครับก็มีบทบาทในการช่วยให้ทีมชาติบราซิลนะครับเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับโดยริชาร์ลิซอนครับยิงไป สี่สิบสอง ประตูให้กับเอเวอร์ตันนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากวัตฟอร์ดครับในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่า อาเช่ครับจะดึงริชาร์ลิซอนมาทีม เรอัลมาดริดได้หรือไม่ครับเพราะแน่นอนครับเรอัลมาดริดมีนักเตะบราซิลมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโรดริโก้นะครับเวเนซุสจูเนียร์ครับเอเดมิลิเตาครับคาเซมิโลเป็นต้นนะครับทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็รายงานว่าครับเรอัลมาดริดครับต้องการเก็บมาร์ตินโอเดการ์ดไว้นะครับแล้วก็ขายอิสโก้ครับ หากมีข้อเสนอที่ดีครับอิสโก้ก็จะปล่อยตัวออกจากทีมไปนะครับรวมถึงมิลานครับก็อยากจะได้อาบิโดอาเดโอซอล่านะครับแบ็คขวาของทีมครับเนื่องจากแบ็คขวาที่ยืมมาจากแมนยูอย่างเดียโกดาโลครับก็จะหมดสัญญายืมตัวไปนะครับแล้วก็แกเรเบลครับก็ยังไม่คิดที่จะแขวนสตั๊ดนะครับเนื่องจากเจ้าตัวจะกลับมา มุ่งมั่นกับเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากคาร์โล อันเชล็อตติกลับมา comeback ในการคุมทีมนะครับก็ต้องดูครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ แกเรเบลในยุคของอันเชลอตติอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พูดถึงนัดชิงชนะเลิศที่จะมาเตะในวันที่ สิบเอ็ด นี้ครับอย่างโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็เป็นกำลังใจให้ทัพเรอัลมาดริดด้วยนะครับที่รับใช้ทีมชาติ บราซิลครับในนัดชิงนัดนี้ครับ แน่นอนครับเป็นกำลังใจให้กับเอเดอร์มิลิตาวคาเซเมโรโรดิโกแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ด้วยนะครับคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาให้ได้อีกหนึ่งสมัยนะครับก็ต้องบอกว่าครับข่าวสารเรอัลมาดริดครับก็จะมีเพียงเท่านี้ครับเนื่องจาก อย่างที่ผมบอกไปครับอยู่ในช่วงศึกยูโรแล้วก็ศึกโคปาอเมริกาครับ ทำให้หลายๆอย่างครับยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรน่าสนใจครับรวมถึงนักเตะก็ทยอยกลับมาซ้อมเลยครับ ในชุด pre-season ครับที่เราเห็นกันในตามเพจ ของสื่อสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็น มาเซโลครับอ่ามาเตโอเดกาดครับเดนเนอร์โซบายอสครับเป็นต้นนะครับ ทุกคนก็ทยอยมาตรวจร่างกายมา ซ้อม pre-season แล้วนะครับ สำหรับมาริปลายแถวครับมีเพียงเท่านี้จริงๆครับถ้ามีข่าวข่าวอะไรมาอัปเดตครับผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านนั้นได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ